กอซ่าว่ะ แต่ไม่มีลูกเล่นอ่ะ
ถ้าจะนาขนาดนี้เล่นน้ำทะเลเราละกัน
เฮ้ย เฮ้ย ติด เฮ้ย เฮ้ย ติด
เอ้าเอ้ยออกไม่ได้เหรอติด
ติดกองอ่ะ
ว้าย ว้าย ติดละกัน
โอ้ย ติดกองโอ้ยแล้วติดกองอ่ะ อะไรครับเนี่ย
ติดละกัน สะใจวะ
ตายวงแล้ว
ชัดไหมอ้ายชัดไหมอ้าย
กลางได้ไหม ชัดไม่ค่อยชัดมาก
ไม่ค่อยชัดเหรอ
ใช่
โอเค โอเค
โอเค
โอเค
โดดไหนอ่ะ โดดไหนโดดเลยโดดไหนเอา
เอามาให้หนูโดดทำไมอ่ะ
แต่พี่พาบวกน้อง
เสียงคนข้างบ้านพี่ดังมากเลย
คนข้างบ้านบ้าเลยอ่ะ
โอ้ยไม่โดนอ่ะ
สวย เก่งมากเธอ เดี๋ยวพี่เก็บเองของอ่ะ
โอ้ยพี่ใจเย็นไปให้หนูมั่ง
เปิด
พี่หนูเห็นละ
อยู่ข้างบนปะ
ตัวนี้ตายแล้ว
ตายเลยเหรอ เชี่ยผู้หญิงยิงหมดเลยกู
ตายแล้ว
มือพี่เปียกมากเลยน้อง
พี่ไปทำอะไรมามือเปียก
พี่ตื่นเต้นเนี่ยได้เจอสาวอย่างเงี้ย
โอ้ยหนูเพิ่ง10 ขวบเองพี่ไปหนูไป
นั่นแหละ
ไปหนูไปเถอะ
พี่ชอบเวลา10 ขวบมันดีนะ
10 ขวบนี่เฉย หนูไม่ค่อยมักคนเฒ่าเท่าไหร่
เอาไม่ใช่หรอ
หนูไม่ค่อยมักผู้เฒ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ยพี่เจอแล้ว ไม่ค่อยมาคนเฒ่า ไปช่วยด้วย เจอตรงตาย
โอ้โหมันลากพี่เลยอะ อะไรอะทำไมมันลากพี่ได้อะ ทำไมมันลากพี่เลยอะ อะไรอะ
ใช่ใช่ สู้มันสู้มันหนู มือยังลื่นเปิดใจโลเยอะไม่เล่นนานใจโลไม่งโคตรโหดอ่ะ
อยู่กับพี่เดี๋ยวพี่เติมให้หมดเลยว่า
เฮ้ยหนูเห็นแล้ว
ไม่ต้องฟรีหรอก
หนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
เราต้องเสียงเบาขนาดนั้นเลย
เห็นแล้วเนี่ย
ก็มันได้
โอ๊ย เกือบตาย
กูว่าแม่งโมกูแล้วไม่ใช่เด็กแล้วทำเสียงเด็กวะเนี่ยมันเล่นโหดจังวะ
เอ้า
ไม่เล่นโคตรโหดเลยวะ
ตายที่แล้วเจอกันในเครื่อง
ไม่เด็กแล้วเนี่ย
อ่ะบาสตายก่อน
ถือว่าผม คนบ้าอะไรกด ซูมอย่างเร็วเลยบ้าแล้วไม่ใช่เด็กแล้วมั้งเด็กเล่นในโหดขนาดนี้แต่ก็มีอยู่เด็กเล่นโหดอ่ะ
<laughs> แล้วก็หนูเล่น3 นิ้วอ่ะ
Stream อยู่ปะเนี่ย พี่เล่น10 นิ้วพี่ยังไม่คุยเลยหนูเอ้ย
พี่ขี้โม้
เขาก็เล่น5 นิ้ว
แล้วสรุปว่าพี่กี่นิ้วอะ
อยากลอง เฮ้ย
โดนแล้ว
พี่เหรอหนูต้องมาลองเองว่ะ
โอ้ยหนูรู้ว่าของพี่เล็ก
แต่พี่จะเล็กแต่พี่ก็ขยันซอยนะ
หมายถึงอะไรเหรอพี่
ไม่ถึงตัวเล็ก
ซอย
อ้าวทีนี้ตามไม่ทันแล้วทีนี้พี่ก่อน
เนื้อหมู
เราเล่นเถอะเรายิงไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวตายเยอะพี่อย่าเพิ่งคุยเยอะ
ไม่เด็กแล้วนะเนี่ย ฟังจากเสียงแล้วน่าจะประมาณอายุ30
อ๋อพูดอย่างงี้
สาม30แล้วดัดเสียงให้เหลือ15เงี้ยพี่น่าใช่
ทำไมพี่กวนตีนจังเลยอะ
มีจากเสียง
เออใช่
นักตีปะเนี่ย
พี่เล่น
พี่
พี่เล่นอ่อนแล้วพี่ก็มาบอกว่าหนูเก่ง หนูเล่นไม่เก่งซะหน่อยแค่พี่อะอ่อนเฉย
หืม โอ้โห
ๆพี่เล่นไม่ได้เก่ง
เกมหน้าพี่ยิง 20 ตัวอยากขอร้องกัน
อ๋อหนูอยากร้องจังเลยอะ
อ่ะแล้วปาระเบิดตัวตายเลยปะเล่นเกมใหม่ปะ
ร้องไงร้อง
<laughs>
ถามนี่ร้องไง
ร้องไงอะ อุ๊ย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 
ไปหมอกมา
อุ้ยร้องใหม่อีกแล้ว พี่อาลองดักก่อน
จริงๆแล้วคนตายเขาพูดไม่ได้นะ
<laughs>
โดนจะโดนดูถูกเลย
คนตายพี่สิพูดใช่ปะ
ใช่ใช่คนตายไม่มีสิทธิ์พูดนะ โอ้ยรำคาญเสียงวิญญาณจังเลย
<laughs> เดี๋ยวตาหน้าตายมากเดี๋ยวดูเว้ย
<laughs> ล้อเล่นนะ ล้อเล่น โอ๊ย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 
อยู่จังหวัดไหนอ่ะ
หนูไม่บอกหรอก
อ๋อฮัลโหลจังหวัดไหน
ไม่บอกหรอกทำไมจะมาขอหนูเหรอ
คนไม่อาบน้ำเลยที่ซักเหล้าในห้องน้ำเนี่ย ไม่ไหวเอาออกเวน
เปล่าพี่จะถามว่า เราเป็นเด็กฟอร์มช่างหรือเปล่า
เด็กอะไรนะ
เด็กฟอร์มช่างอ่ะ
เด็กหอมชื่ออะไรวะ
อ้าว กลางวันดูสีคิงกลางคืนใส่สีเกียร์ไง เห็นแซดเก่งก็เกินรถกระบะ
อะไรครับเนี่ยมุกอะไรครับเนี่ยมุกหรือเปลือกหอยครับเนี่ย โอ้ยเหนื่อยใจว่ะ โอ้ยใจเย็นครับโอโนครับโอโนพี่
เข็มขัดผมคืนยัง คืนไปแล้วเธอ ยังไม่ได้คืนเลย ยืมอีกรอบอ่ะ วันนั้นยืมรอบสองรอบแรกสองรอบสอง
อยากบอกเลย
อีหนูเห็นไหมนะข้างบนอ่ะ
ไหนหนูไม่เห็น ตรงไหนอะ
น่ามันนอนอยู่นะอีหนู ขวามือขวามืออีหนูขวามือ ขวามืออีก อีก อีกอีกนิดนึง
โอ้ยพี่ขี้โม้อะ
เอาจะได้ตื่นตูมไงตลอดเวลา จะระแวงไว้
คนนะไม่ใช่แมวให้ตื่นตูม
เอ้ย
ว้ายเล่นคนเดียวเหงาจังเลย นอนรอแล้วกัน
ไปเลยละกัน
ขอให้มันยิงตูดทิ้ง
<laughs>
นอน ข้างหลังยิงดิ
ระแวงเลยระแวง
เหงาละกัน
เงียบละกัน รอละกัน
กินไก่ละกัน
เช็คเช็คด้วย เป็นเกาละกัน
ขาเสียเลย โอ้ยเดินเธอนอนรอขนาดนี้เป็นหมดพอดีมั้ง
รีบก็เป็นกล่องเหมือนเบอร์2ไง เล่นไงดีว่า กอซ่าวะ แต่ไม่มีลูกเล่นอะ
ถ้าจะนาขนาดนี้เล่นน้ำทะเลรอละกัน
เฮ้ยเฮ้ยติดเฮ้ยเฮ้ยติด
เอ้าเอ้ยออกไม่ได้เหรอติด
ติดกล่องอ่ะ
ว้าย ว้าย ติดละกัน
โอ้ย ติดกล่องโอ้ยแล้วติดกล่องอ่ะ อะไรครับเนี่ย
ติดละกัน สะใจวะ
ตายวงละกัน
อะไรเนี่ยไว้รอละกัน
เอ้ยออกได้
ออกได้ละกัน
โอ้ย แม่งเอ้ย แม่งสะใจเลยแม่ง
เอ้ยออกได้ละกัน
ออกได้อีก พี่ไม่ค่อยเล่นPUBGหรอกหนู
พี่เล่นอะไรเหรอ
เดี๋ยว
ไม่เล่นแต่ ROV อ่ะหนูเล่นกับพี่เปล่า
ไม่เล่น
โอ้
เกมเด็กน้อย
ออน เออของไอวีเกมมันน้อย เดี๋ยวก็รอลาคอยมาตีหัวแตกเลยหมกตรงหมกสาม
เฮ้ย
อย่างงูลูกไม่เอา เราไม่ใช่งูลูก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 
<laughs> ติดกล่องแล้วกัน
โอ้ยแชมป์เหอะถ้านอนอย่างเงี้ยก็เอาแชมป์ไปเหอะไอ้หนึ่งอะ
วงเข้าเมืองว่ะเล่นไงวะเนี่ย งานเข้าและ
ว่าไงเขาว่าแม่ stream
โอ๊
ว้ายตาย
ย
ตายคา stream เลย
วงไปหามันน่ะ น่าจะติด airdrop แต่นะ ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
ต้าชินครให้ลูกบาส
เอานี่ยาเม็ดไปนี่ไม่มียา
ไหนๆบอกจะกินไง
50 สตาร์รักที่สุด
น้ำ
โอ้
ขอให้เจริญเจริญนะคะไหนไหนบอกจะกินไง 555
ไม่ต้องพูด พูดมากไง
มีคูณหกอ่ะ
มี
41
สนุกมีคูณหกอยู่เอาไหม
เพื่อนในตี้พูดมากไง หนูเลยเล่นไม่ได้เลย
55,555
เก็บไว้ผมเลยครับ
ไอพี่ตา
เดี๋ยว ตาหน้าผมเอา
พูดมาก รอบหน้าจะมาดูใหม่ละกัน บ๊ายบายละกัน ไปหัดเล่นเยอะๆละกัน